รับทราบแจ้งลูกๆเคลื่อนที่ด้วยความระมัดระวังด้วย
กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งขออนุญาตชี้แจงประวัติภารกิจการจัดและผลการปฏิบัติงานดังนี้กองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งเป็นหน่วยกำลังรบของกองทัพภาคที่หนึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ สามสิบเก้าทับยี่สิบสาม และได้รับพระราชทานนามค่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้ชื่อว่าค่ายพนัสบดีศรีอุทัย โดยมีภารกิจให้การสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุงแก่หน่วยในอัตราของกองทัพภาคที่หนึ่งรวมทั้งหน่วยบรรจุมอบหรือขึ้นสมทบ และหน่วยอื่นๆตามที่กองทัพบกกำหนด โดยใช้อัตราการจัดยุทโธปกรณ์หมายเลข ห้าสิบสี่ขีดหนึ่ง ลง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การจัดหน่วยในปัจจุบันของกองบัญชาการทัพที่หนึ่งประกอบด้วย กองบังคับการกองร้อยกองบังคับการศูนย์ควบคุมการส่งกำลังบำรุงส่วนแยกกองบัญชาการทัพที่หนึ่งกองพันส่งกำลังและบริการที่ยี่สิบเอ็ดกองพันซ่อมบำรุงที่ยี่สิบเอ็ดกองพันสรรพาวุธกระสุนที่ยี่สิบเอ็ดกองร้อยทหารขนส่งรถยนต์บรรทุกเบาและชุดรักษาพยาบาลที่หนึ่ง การปฏิบัติยามปกติได้แบ่งมอบพื้นที่ความรับผิดชอบการสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุงดังนี้พื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นฐานการส่งกำลังบำรุงโดยทำหน้าที่บังคับบัญชาและสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุงให้แก่หน่วยในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งด้านทิศตะวันออกและหน่วยขึ้นตรงของกองบัญชาการรบที่หนึ่ง พื้นที่กรุงเทพมหานครประกอบด้วยศูนย์ควบคุมการส่งกำลังบำรุงเป็นหน่วยควบคุมทางบัญชีและส่วนแยกกองบัญชาการรบที่หนึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติหลักในการสนับสนุนทางการส่งกำลังบำรุงให้แก่หน่วยในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งด้านทิศตะวันตกและทิศเหนือ ยามสงครามกองบัญชาการรบที่หนึ่งสามารถจัดตั้งส่วนแยกสนับสนุนด้านการส่งกำลังบำรุงให้กับกองพลได้สองส่วนแยกโดยหนึ่งส่วนแยกสามารถสนับสนุนได้หนึ่งกองพลฐานราบ การดำเนินงานด้านการบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่ง มีภารกิจดังนี้ติดตามสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆด้านสาธารณภัยและอุบัติภัยที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่ออำนวยการและประสานงานให้ส่วนราชการเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติได้ทันต่อสถานการณ์รวมถึงการอำนวยการและประสานการประชาสัมพันธ์โดยใช้เครื่องมือและยุทโธปกรณ์ของส่วนราชการในพื้นที่จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการชุดที่หนึ่งให้สอดคล้องกับการจัดและการดำเนินงานของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่หนึ่งและรับผิดชอบการดำเนินงานเกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสนับสนุนกำลังพลและข้อมูลรวมทั้งเครื่องมือและยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นเมื่อได้รับการร้องขอจัดการประกอบเลี้ยงให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยชุดครัวสนามเคลื่อนย้ายผู้ประสบอุทกภัยไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยรับและขนส่งสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย พื้นที่รับผิดชอบด้านการบรรเทาสาธารณภัยของกองบัญชาการชุดที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีจำนวนห้าอำเภอประกอบด้วยอำเภอเกาะจันทร์อำเภอพนัสนิคมอำเภอบ่อทองอำเภอหนองใหญ่และอำเภอบ้านบึง โครงสร้างการจัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการชุดที่หนึ่งประกอบด้วย กองบังคับการกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยหมวดสนับสนุนหมวดบรรเทาสาธารณภัยชุดมวลชนสัมพันธ์ชุดสนับสนุนทั่วไปและชุดเสนารักษ์สำหรับหมวดบรรเทาสาธารณภัยมีการจัดหมวดดังนี้หมวดบรรเทาสาธารณภัยที่หนึ่งประกอบด้วย กองบังคับการหมวดชุดสนับสนุนระบบไฟฟ้าและสูบน้ำด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่ชุดซ่อมเคลื่อนที่ หมวดบรรเทาสาธารณภัยที่สองประกอบด้วยกองบังคับการหมวดชุดสนับสนุนระบบไฟฟ้าและสูบน้ำด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่รถครัวสนามระดับกองพันหมวดบรรเทาสาธารณภัยที่สามประกอบด้วยกองบังคับการหมวดชุดสนับสนุนและชุดสนับสนุนการกู้ชีพ ขั้นตอนการปฏิบัติของกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการชุดรบที่หนึ่งแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมการได้แก่การจัดกำลังพลณที่ตั้งหน่วยปกติและซักซ้อมการปฏิบัติการใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆ สอง ขั้นตอนการปฏิบัติในพื้นที่ประสบภัยได้แก่การจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยหรือชุดเผชิญเหตุสำหรับการปฏิบัติการเร่งด่วนณที่ตั้งปกติซึ่งหมวดบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการชุดที่หนึ่งสามารถเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ภายในสามสิบนาทีเมื่อได้รับการประสานและกองร้อยกองบังคับการกองบัญชาการชุดที่หนึ่งสามารถเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ได้ภายในสองชั่วโมงเมื่อได้รับการประสาน สาม ขั้นตอนหลังการปฏิบัติในพื้นที่ประสบภัยหรือขั้นฟื้นฟูหน่วยจะจัดชุดสนับสนุนทั่วไปเข้าทำการฟื้นฟูจัดชุดมวลชนสัมพันธ์และชุดรักษาพยาบาลเข้าให้การช่วยเหลือด้านร่างกายและจิตใจจัดชุดซ่อมเคลื่อนที่เข้าซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างตามภารกิจที่ได้รับโดยการลงพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือร่วมกับส่วนราชการภายนอก สถานภาพยุทโธปกรณ์ประกอบด้วยเสื้อชูชีพสีเขียวสะท้อนแสงจำนวนหนึ่งร้อยชุดใช้การได้หนึ่งร้อยชุดเสื้อชูชีพสีส้มจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดใช้การได้หนึ่งร้อยยี่สิบชุดชำรุดสามสิบชุดเสื้อยืดสีเขียวจิตอาสาจำนวนหนึ่งร้อยชุดใช้การได้หนึ่งร้อยชุดไม้วัดกระแสไฟฟ้าจำนวนสามชุดชุดวิทยุ เอ เอ็น พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด จำนวนห้าชุดเปสนามจำนวนสามชุด เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดสองร้อยยี่สิบโวลต์จำนวนห้าเครื่องเรือท้องแบนพลาสติกจำนวนหกลำระบบไฟฟ้าและสูบน้ำด้วยเซลล์แสงอาทิตย์จำนวนสองระบบชำรุดหนึ่งระบบรถพยาบาลจำนวนหนึ่งคันครัวสนามระดับกองพันจำนวนหนึ่งคันรถกู้ซ่อมขนาดห้าตันจำนวนหนึ่งคันรถบรรทุกน้ำจำนวนสามคันรถดับเพลิงอเนกประสงค์จำนวนสองคันรถโรงงานซ่อมเคลื่อนที่สายช่างจำนวนหนึ่งคันรถยนต์บรรทุกขนาดหกตัน เอฟ ที อาร์ จำนวนแปดคัน รถยนต์บรรทุกขนาดสองตันครึ่ง เอฟ ที เอส จำนวนสิบหกคันรถยนต์บรรทุกขนาด สี่คูณสี่ แบบ ห้าสิบเอ็ด บี จำนวนหนึ่งคัน ผลการปฏิบัติงานด้านบรรเทาสาธารณภัยในห้วงที่ผ่านมาดังนี้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอัคคีภัยหน่วยจัดกำลังพลร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัยณตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์หน่วยจัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถดับเพลิงและรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรร่วมกับเทศบาลตำบลเกาะจันทร์เข้าควบคุมเพลิงไหม้ทุ่งหญ้าซึ่งใกล้กับบ้านเรือนของประชาชนเพื่อป้องกันการลุกลามสร้างความเสียหายให้กับประชาชนบริเวณใกล้เคียงโดยรอบในพื้นที่หมู่ที่แปดและหมู่ที่เก้าอำเภอเกาะจันทร์การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยหน่วยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยจากพายุโซนร้อนในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่ทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหน่วยได้จัดชุดช่างเข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านและหลังคาให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วยเคลื่อนย้ายต้นไม้และกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่ล้มขวางถนนและล้มทับบ้านเรือนของประชาชนรวมถึงจัดชุดช่างซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของประชาชนที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่และอำเภอพนัสนิคมการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยหน่วยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพนัสนิคมโดยการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วมเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงก่อกระสอบทรายกั้นน้ำและจัดรถครัวสนามทำข้าวกล่องจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กล่องและมอบถุงยังชีพจำนวน สามร้อย ชุดให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งโดยจัดรถบรรทุกน้ำเพื่อการแจกจ่ายน้ำตามโครงการลาดรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งโดยการจัดรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนจำนวน สิบแปด เที่ยวปริมาณน้ำ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ลิตรดำเนินการมอบถังน้ำขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรจำนวน ห้า ถังในพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์อำเภอพนัสนิคมอำเภอบ่อทองเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำทั้งนี้หน่วยได้ทำการตรวจความพร้อมของกำลังพลอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์เพื่อให้กำลังพลเกิดความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานเพื่อสนับสนุนกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยและเตรียมการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในด้านต่างๆอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องกองบัญชาการช่วยรบที่หนึ่งขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ